อ้าวของคนนี้เนี่ย หมดยังนะ
หมดด
หมดงาม โอ้ยจ้าจ้าจ้า เกือบได้แห้งหน่อยเลยแง่เขาแจบ่แห้งนะอันนี้ ยังไงเบิ่งเบิ่ง บ่แม่นเพิ่นห้องนั่นบ่เอาตัดบ่มันมันดึงออกไปบ่ออก
คือว่าเงินเงิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งออกเหรอ หาเด้อ
จำสีนัง
อืม
เอาไว้ก่อน
อืมเอาไว้ก่อนอืมมีสำโนก็ได้
โดย
โดย
กะเสียบ่หลาย
สิเสียบ่หลาย
อื
คันอยู่โรงเรียนนี่เสียหลาย
ม
เพราะว่าเฮาบ่มีอิหยังเลย ใบสมโนก็บ่มีใบยั่งยืนก็บ่มี
ไปบ่
ให้พอไปก็ได้
อืม ไป
ไม่เตรียมเครื่องไปนำเขา
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพอกันกับซ่องสาวบุญมาอีกแล้วพอกันในตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนน้องแต๋วพี่น้องเลยอ่าแม่เราบ่สำบายใส่น้ำเกลืออยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวสิเข้าไป เยี่ยมยามไปถามมันก่อนพี่น้องเรานอนอยู่เราบ่ลุกเว้านำเนาะเนาะ อ่ะทางน้องแต๋วน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยอาจจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและก็ให้กำลังใจถ้าว่าคลิปนี้สบุญว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ปอโต เปิดพระมาคืองามแท้นี่ จุกจับ เห็นเบาเตียงสองคน <laughs> แต่บ่แม่นเบาเตียงสบายดีเด้อสองสาว พากันเฮ็ดหยังอันนี้
ใหญ่อันนี้ออก
โอ้สิย้ายอันนี้ออก ย้ายออกไปยัง
เนี่ยเอา
โอ้สิเอาโต๊ะมาตั้ง อืมย้ายไปเมียนใช้บาทนี้
เอาไปไว้คุณก่อน
เอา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 บาทนี้ ยานี่ผู้ห้ามเอากว่าเฮ้ยนะ ยังหน่อยอยู่ อ๋อโอ้สิเอาตั้งมาเมียนนี่ อืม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  โอ้สิเอาตั้งมา อืม อืมอืมอืม อืม เบิ่งใส่สิโจมซอยเบิ่งโจมได้อยู่อ่ะนี่ ไม่ยังอันนี้ โจมใส่กัน โอ้เฮ็ดมักตะลูดทางเด้นะ ทางที่เฮ็ดมักตะลูด กิ้งไป หมด หมดยัง กิ้งไปแล้วแล้ว นี่ อุ๊บอุ๊บ ว้าวพอคนนี้เนี่ย หมดยังนะ
หมด ดำ
หมดงาม โอ้ยจ้าจ้าจ้า เกือบได้แห้งหน่อยเลยแง่เขาแจบ่แห้งนะอันนี้ เนาะอึ๊บ อ่าตัว
ขาตัดออก ซอยกัน โอ้
ว่าสิมาตัดนี่บ่บัดนี้ แบบที่เนี่ยเนาะอันแม่ซื้อมาเนาะฝนเนาะ
เลย
เฮียเลยแต่เอ้ย น้ำฝนนะ โอ้เขาครับ
ของตัวโตหน่อยบ่เห็นซ้ำ หน่อยทำนี้บ่เห็น
ง่ายหัวคุดบ่
ก็โหมดเดียวกัน
เมื่อเดียวกันแต่บ่เห็น
เลย
ของของน้ำฝนแบบนี้แต่ท้องใสมันมา หัวหัวมันนี่เป้หัวมันนี่อืมหัวมันนี่เป้
บ่บ่ เป้เพราะว่าเขาเขาทับ
อืม
อยู่
ผ้าเด้เข่าครับ
อันนี้ลุงเฮิมซื้อให้ตัวตัวนั้นคือสิแม่นบ่เสียง
อืม เสียดายเด้เนาะฝนเนาะพอเฒ่าเราก็บ่ได้เอาแล้ววะ
บ่เห็น เลย เลย
เขาเห็นมันคักเนาะคนมาเห็นเขาเอาไป
คือว่าเฮาเสื่องไว้คู่มื้อคู่คือว่าบ่เห็น
ของของน้องน้ำฝนนะมื้อนั้นเอาเฮ็ดหยังก็น้ำฝนมื้อนะ
มื้อนั้นอันอันลืมผ้ากระจาดเพื่อน
อืม
มื้อนั้นแหละตอนแรกมื้อนั้นแหละตอนเช้ามาก็บ่เห็นเลย
อืมแบบเขาเห็น
ก็คิดว่าเอาไว้ในเรือนอยู่
อันนี้นี่ มือ สนมพล มาเอามื้อนั้นคือเห็นสองดวงส่วนสนมพลว่าเอาไปดวง
เออ
อืม
ว่าจะพาใหญ่อันนี้นะจะบอก
ก็เลยอันหนึงบ่เห็นเลย
ตอนนั้นบ่เห็น
บ่มันคักผู้ใดก็อยากได้
เนาะของฟรีเนาะมาลักของหมูอยากได้แล้ว
โดย
เออก็สิคิดว่าอุ้ยมาเอาไปก่อนเขาบ่ได้ซื้อเองดอกอยู่จังเนาะ
โดย
อืม
คือว่าตูดได้
อือ
บ่ได้
เบิ่งเฮ้ยเบิ่งเบิ่ง บ่แม่นเพิ่นห้องนั่นบ่เอาตัดบ่ เพิ่นห้องอันนั้นเด้ห้องตีนเสาน่ะ พันปอกใหม่นี่ก็เลย
ป๊อกใส่กับหัวเสา
เนาะ มันมันดึงออกไปบ่ออก
คือว่าเงิกเงิก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งออกเหรอ
ตัดสิขาดเลย
โอ้ ยตัดสิขาว่าดึงอยู่ ฮู้
กวดก็ได้
อืม คือน้องน้ำฝนนี่ก็ มาซอยอันทั้งน้องแตวผู้ดีผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ถือว่าได้อันนำกันเลยวันนี้
นี่บ่
เจ้าคนดุกับคนมันอยู่น้ำกันหนุดุวัดซอง
สิแข่งกันปลูก
สิแข่งกันปลูกป้าฝน สิสิชูไว้วะนาง
อืมได้อยู่
ฮะ มาไว้ไว้สิแข่งกันปลูกสิ สิแข่งกันปลูกแล้ววะ ของ
หายังทางมาแล้ววันน่ะสิปลูกแข่ง
ของฝนแล้วสิบ่งามมันงามก็งิ้ว
เลย
อืม เช็ดแล้วฝนเช็ดเด้อบ่แรงนอนคิดคักๆบ่แรง
บ่เป็นหยังนี่ปลูกทางนี้ก็ได้
ปลูกข้างนี้ก็ได้ข้างห้องน้ำนี่ติ
โดย โดย
เอาตังมากกัน
บ่ผู้บัดเจ้าจูนั่นนั่นผู้ของเจ้าสิงามบอนบอนบอนอันนั้นเด้ บนต้นไม้ที่นั่นนะ
โดย
ฮุบฮุบไปภาคนั่นเด้อให้มันเป็นให้มันห่าวแล้วก็จูดเลยเด้อ
โดย
สิงามอยู่ด่ะ <laughs> เพิ่นว่าหยอกกันสิปลูกแข่งกันเพิ่นนะเอ้ยปลูกแข่งกันเดี๋ยวพุ่นนี่
อัน ยังบ่ทันดอก
ฮะ
ไก่กินบ่แล้ว
ห่างไก่กินว่าแล้วเจ้าต้องขังไก่น้ำ อืม
มันบ่แม่นไก่เนาะไก่ไผบ่ฮู้
ไก่ไหมจ๊ะ เอ้า
ไก่คนในบ้านมันมา
ไก่คนอื่น
เลย
ตายห้าบาท
ยังมีไก่สองตัว
อืมต้องมีอันนั้นแหน่หมอแอมเนาะ
เลย
อืม ไหวได้เคยแบบนี้ปลูกให้ไก่กินนี่แข่งกันบ่ได้แล้ว
แข่งกันเบิดและเบิดน้ำไก่
อืม บดน้ำไก่ เว้ยบ่คุดมันก็ยาเดียวกับบัดแล้วง่ายขึ้นง่ายลงคือเก่า บัดกลางคืนก็เอาเข่าเลย จะไปวะแม่นี่ก็บ่เรือแล้วขนาดผ้าอีโต้ยังบ่เรือเลย
เดี๋ยวไปถ่ายทีมงาน
อืมจะในเพิ่นมาช่วงค่ำแน่เนาะ อืมโต๊ะ เออก็ถ้าสิจัดโต๊ะโต๊ะจีนแท้จัดงานแต่งน้ำฝนกับท้องใสวะ เดี๋ยว <laughs> จัดงานแต่งงานน้ำฝนกับท้องใสไหมเลย
ยันแม่นอยู่
นะฮะ
เอาเบียร์ไหม
โอ้ยจะกินเบียร์อีกกินเป็นยังบ่
บ่เป็นกะลอง
บ่เป็นกะสิเลิงเคยฟ้อนอยู่บ่ฝน
เลย เคยอยู่
เคยแตวได้จ้ะ
เคยอยู่
เคยเคยเมาอยู่บ่
เคย
เคย
เลย
เคยเมายังอ่ะ
เมาเบียร์
เมาหึงแต่โดนแล้ว
ก็ช่วงไปบุญตอนเป็นสาว
ผู้ข้าเป็นผู้สาวว้าแห่งผู้น้อยช่างอยากเห็นเด้
เลย
<laughs> จังว่าให้อยู่จัก ข้าได้ลูกได้ผัวเดี๋ยวบ่ได้กินที่
ก็กินอยู่
อืมอืมอืม <laughs> เดี๋ยวเพิ่นจัดนี่ไว้เพิ่นนะ เอาตลกแท้น้องน้ำฝนนะ
เลย
อืม หาเด้อ
ทำสีนัง
อืม
เอาไว้ก่อน
อืมเอาไว้ก่อนอืม อ่าถ้าคักปันยังบ่นี่ เสาก็ย่ามันแดดเล่มาไว้ห่ม <laughs> กันเสาฮ้อน โอ้คักก็ดีนะ คัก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  เป็นจังไดเบิดแล้วบ่น้ำสโลมเพิ่นฮะ
ยัง
หืม
ใส่ได้น้อยเดียวเอง
ใส่น้อยเดียว
โดย
เศร้าเลย เศร้าใส่เลย
โดย
เอาคือว่าเศร้า
ใช่ล่ะ
ถอดเลย
พอแล้ว
เอาไปเบิ่งดู
มันเมื่อย
มันช็อกบ่ ไผถอดให้เรา
จ้ะ มีนะ
อืม ใส่เสโลมปัดปดโอ้เรานอนอยู่เนาะ หรือว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกบ่เนาะ
บ่พอให้พอเอาไปลงเหล็กมันน่ะเพิ่นก็ว่าว่าบ่มีหยัง
ให้เราจุดธูปนะจุดธูปใส่นี่มาขออยู่ขอเซายันเราเองเราบ่ได้เฮ็ดบ่
แต่ก่อนเราก็เคยอยู่อยู่นี่ก็บ่เห็นสิเป็นหยัง
อื
บ่แม่นเราบ่เคยอยู่
ม
ถ้าว่าบ่เคยอยู่จักจักเทื่อก็สิว่าไปอีกอย่างนี่ก็เคยอยู่มาแล้ว
เคยก็ยันมันโดดยันกลับมาอีกนี่เอาตะกี้ไปอยู่ไสผัว
บ่มี
ได้ยินบ่เจ้าหันเอาธูปหาจูด ครอบให้เมียเจ้าใหม่
อันอยากขอบแต่
อืม
นั่ง
เฮ็ดไปเบิ่ง
แล้วก็ควบเยอะตลอดแล้วตัวควบ
อืม
บ่ขอบแล้ว
เราครอบแล้ว
ก็ให้พอลง ไปลงเหล็กไหม
ตัวนี้มัน อาตากูเจอไม่ได้การากูเจอ
ก็เอารถเพิ่นพาไปลงเหล็กไหมเอา
อยู่ใช้บอนเพิ่นนั่นน่ะ
อยู่พู้นอยู่บ้านทัน
แล้วก็ลง
อืม
โรงงานปูน
อันอันใส่อันนี้ก็เราว่าเราเมื่อยบ่นะ เราเมื่อยได้ถอดออก
ว่าเมื่อย
อืม คือเพิ่นโทรใส่อันปูเพิ่นมาใส่ลองเบิ่งจ้ะ สโลมมันก็ลงอยู่บ่
ลงเอ้ยมันบ่ลง
ลงอยู่ติ
มันบ่อยู่
ไอ้สั่งว่าแต่บัดนี้ บ่จักความเฮ็ดได้เนาะ
ลองไปกวดเบิ่ง
แบตก็จักฮอดจักบ่ฮักกะสาก
หากะซา
สากกะสาก
ลองไปกวดเบิ่งไปหยังเบิ่ง
ไป
อยู่สุขศาลานี่
ไปหาหมอบ่
อยู่สุขศาลานี่มันก็สิรู้
ใช้ชุกศาลาอยู่ไส
ผู้สาวนั้นบ่ได้กวดเลือดบ่
อยู่ไสชุกศาลาน่ะ
นี่สุขศาลาบ้านนาไคโคก ถ้าไปกวดสุขศาลาสิรู้
อะไรแต่มันเจาะบ่อาหารแต่ไหน
พาเราไปหาหมอบ่
ไปกวดลองเบิ่งก่อนถ้าว่าบ่มีหยังก็ต้องไปโรงเรียน
เนาะ ไปกวดเบิ่งเป็นหยัง
ไปตามขั้นตอนเบิ่ง
ไปก็ไป
ไปชุกศาลาบ่หรือไปไส
ก็ลง
บ่อนใดเจ้าไปมื้อน่ะ
ลง สุสลา
ลองไปสุขศาลา
มื้อเจ้าไปกับลุงเฮิมมื้อนั้นได้
อ๋ออยู่ดงเห็น
โอ้อันนี้สิไปชุกศาลาเบิ่ง
เพราะว่า แม่คันว่าสิไปฝนมันสิเสียหลายเพราะว่าเราบ่มีสมโนแต่อยู่นี่นี่เพราะว่าเขารู้จักอยู่
อ๋อบ่มีสำโนก็ได้
เลย
โดย
ก็เสียบ่หลาย
สิเสียบ่หลาย
อื
คันอยู่ดงเห็นนี่เสียหลาย
ม
เพราะว่าเราบ่มีอิหยังเลยใบสมโนก็บ่มีใบยั่งยืนก็บ่มี
พาเราไปบ่ซะไปกวดเบิ่งเนาะ
ไปกวดเบิ่ง เดี๋ยวไปกดเบิ่งพอบ่พาไปก็ได้รถหันเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนรถหัน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไปไปเว้านำเราก่อนยันเราบ่ได้ยินเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนพาเราอั่นแตวว่าพาเราไปกวดก่อนว่าซั่น
ไปกวดอยู่สุขศาลาเบิ่งก่อน
ไปกวดก่อนไปกวดชุกศาลาก่อนว่าซั่น
ถ้าว่าบ่มีหยังเราจึงค่อยไปลงอีกเบิ่ง
คันบ่มีหยังยังไปไหมวะ
บัดไปอันนั้นแล้วก็จะก็แวลงเลขเลย คันว่า สมมุติคันว่าแท่งบ่เข้าหันเจ้า
อืมอืมอืม
ไปลงเลขเบิ่งคันว่าแท่งเข้าหันบ่เป็นหยัง
อื ม
คันว่าแท่งบ่เข้านี่สิมีแนว
แม่นบ่
ไม่สโลมันยังมันลงฮะ
ชะโลมลงบ่
แต่ว่าว่ามันว่าลายตาลายประชัง
เราว่านะ
บ่แม่น คือว่า ยันเป็นน้ำเพิ่นเองยันว่าบ่ได้ขอบบ่ได้หยัง
เนาะ
เอารถไว้ก่อน
เอารถไว้ก่อนไปสาสิไปน้ำข่อยบ่ให้ข่อยพาไปบ่
ให้พอไปก็ได้
อืม ไป
ไม่เตรียมเครื่องไปนำเขา
มันแล้วอันนี้เปล่า
มารถ
วันตะปะนี่จะ
เอาเอาเอาถอยหลังได้บ่
มันหันวาน
เอานั่นได้ แล้วสิไปอยู่บ่
ไปบ่
บ่ไป
ฮะ
บ่ไป
บ่ไป
โดย
บ่ไปแล้วคันว่าเป็นมาแล้วอย่าสิติคนอื่นไหน
เอา บ่ไป
บ่ไปหรือบ่ไป
ก็ไปบอกเพิ่นเด้อ
เจ้าถามเพิ่นน่ะบ่
บ่ไปไปไปลงเล็ก
อยากไปโรงเล็ก
มันบ่ไปไปไปพูด
โอ้เจ้าสิไปโรงเล็ก
บอกเลย
มาสั้น
ถามเลยไปบ่บ่
อ่า เฮ็ดได้ได้ซะสแตว
บ่จังซี่แหละที่ผ่านมาคือกัน
อืม
ข้อยนี่
พังเบิ่งอีกพังเบิ่งจักหน่อยถ้าว่าเรายังนั่นแหละตอนแลงจังไปก็ได้
แม่นพวกข้อยนี่ได้ยินหลายแล้ว
อืม คอยเว้านำเราเอาแต่เอ้ยเอา
โดย
ตอนนี้เราบ่อยากไปเฮ็ดจั่งใดซะเราก็อยากพาไปอยู่
ข้อยหั้นปัญหาข้อยหั้นเจอมาหลายแล้ว เพราะว่า
อืม
แม่ของแม่นี่มาเว้าข้อย สุดหลายเลย
แม่ของเรานี่บ่
แม่นว่า
อืม
ข้อยกับพ่อนี่บ่เบิ่งบ่แยงเพิ่น
อ๋อ
ว่าโอ๊ยหลายอย่าง
อืมอย่าอดทนเอาเด้อแตวเด้อ
แต่ว่าเราบ่เบิ่งบ่แยงเพิ่น
อืมๆๆ
แต่เราก็บ่อยากให้เป็น
เราก็เบิ่งสุดความสามารถของเราอยู่เนาะเฮ็ดจั่งใดซะเจ้าบัดนี้ มาทางนี้เจ้านะสิเฮ็ดจั่งใดต่อเจ้านะ
ถ้าจะพูดเลย
ฮะ
ไปไปพูดกับมันบ่ไป ชักกับมัน
มันบ่ไป
ชักกับมันบ่ชัก
ชักก็บ่ชัก
โดย
ชะโลมก็ถอดเลย
พอละ
เอ้าก็ขึ้นอยู่กับเราเองแน่นี่คันว่าบ่อยากไปก็แล้วเพราะว่าบ่พาไปบ่ได้เด้เนาะแตว
แม่น
อืมเราก็สิพาไปอยู่คันเราไปนะ
เราไปเลยมันบ่ไป
เจ้าลองยั่วเราใหม่เทิงเทื่อเรา ชวนผู้อื่นไปก็มีเห็นเราบ่อยากไปตอนนี้บัดใจเรานั่นเราไปก็มีเด้อ
โดย
เดี๋ยวทางเฮาน่ะสิไปเวียกก่อนเฮานั่นสิไปเวียกก่อนสิลงทางสวรรค์ก่อนเพราะว่า อืม เฮาก็จะพาไปอยู่ของเราบ่ไปเฮ็ดได้ได้ค่ะ
เราไปก็ให้ใจเราก็บ่ได้ทั้งหมด
อืมคันว่าสิหามเราไปเราก็บ่ไปอีกแม่นบ่
โดย
โอ้
โดยขี้ข้านน่ะขี้ข้าน
เออชะโลมไผถอดให้ซะ
เฮ้ยหลาน หลานเขาเอง
เขาถอดให้เลย
โดย
เสียเงินนี่ชื่อแล้วแบบน่ะ
เสียเงินในล้านแล้ว
ก็เสียเงิน
เออ
ก็ว่าทันนะ
มีแต่ใช้ให้เจ้าหั้นแหละสิได้ อือเนาะ
โดย
สิได้น้ำยาใช้ให้เจ้าเด้อให้เพิ่นมาใช้ให้เจ้า
จะว่ามันยังยากยังมาหมด
เมื่อยบ่ซะ
เอาสิได้ได้ทิ่มค่ะเจ้าสิใช้บ่ซะ
เมื่อยบ่
มันบ่ได้เมื่อยว่ะ
บ่ได้เมื่อย
คันบ่เมื่อยก็บ่ใส่มันสิ
มันบ่ได้เมื่อย
<laughs>
จะพิษความดันอิหยังอีก
เสียดาย เนาะสร้างเป็นแท้
เป็นยังดอกเขาสุขภาพเขายังแข็งแรง
อืมบ่ได้เป็นหยังเจ้าน่ะบ่ได้เจ็บเก้าเมาหัวบ่
โดย บ่ เสียเมาเลย
อ๋อ เออๆๆ
ไปพอไปเฮ็ดพอเฮ็ด
อืมๆ
บ่ได้เป็นบ่ชัง
เราก็แต่อยู่พุ่นผัดบ่ได้สู่เป็นติ
ก็เป็นคือกัน
อาเอ้ยเนาะบัดชวนไปผัดบ่ไปจักกุมเฮ็ดแล้วเฮาก็ได้
เป็นคือกันอยู่นี่ก็เป็นคือกัน
เป็นคือกันแต่ก็
อยู่
อืม
เป็นเป็นนำเพิ่นเองปากเพิ่นแบบเพิ่นเว้าอิหยังแบบ
นั่นก็เป็นคือกัน
เว้าก็บ่คลำปากว่าซั่นซะ
บ่ แม่นเว้าบ่คลำปาก
โดย
อา อ้ายสิเฮ็ดจั่งใดซะเนาะ
คิดเบิ่งมื้อทำอิฐ
บ่เป็นหยังดอกนี่
ข้อยมานอน ข้อยมานอนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจ่ม ว่าพี่เฮ็ดแล้วพี่เฮ็ดแล้ว
เพิ่นจ่มให้เจ้าฟังน่ะ
แม่นแต่สุดท้ายพี่ก็มาเฮ็ดข้อย หั้นแหละข้อยจั่งอยากหายเพิ่นบ่คลำเองอิหยังหั้นนะ
เออ บ่คลำปากเอง
แม่น
อืม <sighs> จักเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังบ่เราเคยเป็นอยู่บ่แบบนี้
โดย
เคยเป็นประจำ
อืมจะว่างอนผัวบ่จัก
มันเคย
จะว่า
เป็นเลยแบบนี้
เจ้าเครียดให้ผัวเฮ็ดเมื่อยบ่จักบ่จักว่าให้ผัวไปง้อบ่
ก็อาจก็อาจมีส่วนอยู่
ฮ้ายกันบ่
ไม่เคยหายไปหรอก
เออบ่ได้เคยฮ้ายติ
แต่ส่วนหลายก็มีแต่เพิ่น
โอ้ส่วนหลายแล้วเพิ่นฮ้ายเอง เออเอาไปง้อเลาซะลางเทื่อเลามีแรงขึ้นก็มีเฮ็ดจั่งใดเลาบ่ไปเนาะ
แล้วไป
เออ เจ้าเจ้าไปถามเพิ่นแนวใดดีนี่
ข่มใจบ่ได้
เจ้าไปถามเลาว่า
แต่นั้นไปบ่ไปปวดบ่ อันนั้นกูมาแห้งได้มันจะตอบ
อืม อืม บ่ไปอีก
เอาไป
อืมบ่ไปก็บ่ไปซะ
ชักก็บ่ชักก็ว่าชักตายดีกว่ามันว่า
โอ้ ช่างว่าแท้ ฉันจะจมเมื่อยซะเนาะ
แม่น
โดย อาสาจั่งใดก็เบิ่งกันไปหั้นแหละถ้าว่าจั่งใดก็ลองชวนเลาเบิ่งถึงเทื่อมันมีหลายคนมาอยู่เทื่อตอนเลาอยากไปน่ะไปโลดเด้อ
โดย โดย
คันเลาเว้าว่าไปแล้วคือไปโลดเนาะแตว
โดย
เออคันเลาว่าไปอยู่นี่ไปเลยบัดนี้แน่เลาสิเปลี่ยนใจใหม่จั่งนั้นมันเป็นหยังมาแล้วมันยากเดะ เนาะ
คน
บ่ยากหรอกนี่
โลเลเราก็โอ้ บ่เชื่อใจปานใด
<laughs>
คนแบบ
<laughs> ยันเราน้อยใจผัวก็บ่จักนำเราติ
<laughs> แม่น
<laughs> อืม
คันเป็นเฮานี่ เจ็บคือเจ็บบ่เจ็บคือบ่เจ็บ
แม่นคันเป็นก็คือเป็นนะ
เฮาเฮาเป็นคนซื่อเลย
อา ขนาดเป็นอยู่ยังไปเด้นี่
คือพอคือกันเลย
เออ
แต่มันบ่โมนเลยก็
อืม
เฮ็ดเฮ็ดแล้วเลย
อืม
ไม่ได้นอน
เห็นบ่ช่วงน่ะเป็นไข้ทุกมื้อก็มาทุกมื้อบ่ได้เซากินยาแล้วก็ไปเลย
ไป
อือแบบว่ามันบ่จักความสิอยู่หั้นน่ะ
แม่น
เออ พอเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดโลดนอกจากว่า เฮ็ดบ่ได้อีหลี ป้าซะจั่งใดก็เดี๋ยวสิขอตัวไปเวียกก่อนเด้อแต๋วเด้อ
โดย
ถ้าว่านึกจังว่าเฮ้ยเราเราลุกได้ได้บ่เราลุกได้ได้
ลุกก็มันบ่ไป
ลุกก็บ่ไป
บ่
นั่นน่ะ ลุกก็บ่ไปเรากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ อืม
ว่า
กินแล้วบ่ข้าวนี่
ว่ามันบ่อยาก
นั่น
หาแล้วบ่
มันบ่อยากแล้วอะ
บ่อยาก
เจ้าอยากให้ผัวป้อนบ่
<laughs> เพราะยี่ปอดหน่อยใหญ่เลย <laughs> คือบางคำในใครไหนมันยังน้อยมัน
เออไปทางใดเลย
นอนละ
นอนเลย
นอนเลย
ตื่นแต่สามโมง
โอ้ เออๆๆได้พู้นอนอีกแล้วลุกแล้วนอนลุกแล้วนอนอยู่ได้พู้ อะอย่าเลาปล่อยเลาตามใจเลาหั้นแหละ อืมบัดสิพาไปว่าบ่ไปว่าซั่นเนาะจักความเว้าแล้วเราก็
มันเป็นพ่อเลยก็ฆ่าทั้งหมดเลย
อืม
เป็นผัวนี่ก็ฆ่าทั้งหมด
อืม จักความสิเฮ็ดแหล้ว
ทั้งบ่ฆ่าบ่ฆ่าบ่ฆ่า
เออบ่ไปก็บ่ไปบ่อยากเซาเนาะ
โดย
เออบ่ได้
เพิ่นเพิ่นว่า
วันนั้นว่าโมว่าไปได้
เพิ่นว่าเป็นไข้แต่เฮิงแต่มาอยู่นี่หัก แบบว่า บ่มีผู้ใดเบิ่งแยง เฮาก็ว่า ยาคือก็เฮาก็เอาให้กินอยู่
อืม
คันว่าคิงฮ้อนเฮาก็ยังว่าแก้ได้
อันนี้คิงบ่ได้ฮ้อน
แม่นคิงบ่ฮ้อนแล้วเฮาก็บ่รู้วิธี คันว่าคิงฮ้อนยังว่าเฮาหายาพื้นเมืองเฮาก็หา
เอาน้ำเอาหยังลูบให้ก็เซาเนาะ
ได้อยู่แม่น แม่น
อันนี้ไข้คิงบ่ฮ้อนก็เบิดแล้ว
คันคิงฮ้อนนี่น้ำหมวกเฮาก็
เออลูบใส่
ได้อยู่ผักเทียมเฮาก็ได้อยู่
เออ
ก็มีหลายอย่างอยู่ยาพื้นเมือง
เออ เออๆๆๆเออ อืม คือเสียงรับปาก แล้วเว้ากับไผ
แม่เฒ่า
อืมอืมๆไปซะซั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเวียกก่อนเด้อเด้อแต๋วเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัย
โดยโดยสบาย
สบายดี
โดยสบายดี อะจั่งซี้แหละคือเพิ่นเว้าเนาะตามใจเราเอง
โดย
อะพี่น้องเอ้ยทางเราก็ว่าอยากพาทางแม่น้องแต๋วนี่ไปกวดเบิ่งเราเมื่อยน่ะแต่เราบ่ยอมไปเนาะผัวเราไปเที่ยวแล้วผัวเรานอนอยู่พู้น อะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สมุนก็สิขอตัวลาพระจากพี่จากน้องไปก่อนขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะขอบบุญขอบคุณในไลน์สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วพี่น้องสำบายดี